ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่นะครับ ที่แบบว่ามานำเสนอนะครับ ตั้งค่าตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตั้งค่าที่ทุกคนรอคอยมาตลอดแน่นอนนะครับ เพราะว่าติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ไป test มานะครับ ครั้งนี้ดีกว่าทุกครั้งเลยนะครับ ทุกคนก็คือเหลือเชื่อมากๆนะครับเนาะปกติพี่จะ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง หรือว่าคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับ แต่ครั้งนี้เหนือคาดตรงที่ว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปเจ็ดนัดนะครับเนาะส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเข้าหัวไปนะครับเนาะก็คือแบบว่าคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ เข้าหัวไปเก้านัดนะครับ ดึงไปสิบนัดนะครับ และคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับ ดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับ ทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการ test ของพี่นะครับ และครั้งนี้นะครับเนาะมันก็เหลือเชื่อนะครับเนาะและมันดีเกินคาดนะครับเนาะสำหรับการ test ของพี่นะครับ หลายคนถามว่า test กับหุ่นหรือเปล่านะครับเนาะทำไมเข้าหัวดีจังเลยนะครับเนาะก็คือการ test ของพี่นะครับเนาะทำไมเข้าหัวดีนะครับเนาะหนึ่งเลยพี่จะ test กับหุ่นสองเลยพี่จะ test กับคนสามเลยจะสร้างห้องหนึ่งหนึ่งหรือว่าจะสร้างห้องทัวร์นาเมนต์นะครับเนาะกับ clan ของพี่นะครับเนาะก็พูดง่ายๆก็คือจะเรียงแบบว่าเรียงคนเข้ามาเลยนะครับเนาะคนไหนดึงหัวเก่งๆนะครับก็จะได้มาดึงกับพี่เลยนะครับหนึ่งหนึ่งตลอดนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้าอยู่ clan เดียวกับพี่นะครับเรียกได้ว่าถ้าเอาชนะพี่ได้ก็รับไปเลย หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการ test ตั้งค่าของพี่ไปในตัวด้วยนะครับและเป็นค่าเสียเวลาของทุกคนใน clan ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามาให้พี่ test อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่ามีประสิทธิภาพแน่นอน แล้วก็ออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเอาตั้งค่าไปแบบฟรีๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับตั้งค่ามีละอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ละเอียดแบบไหนนะครับเนาะอันแรกนะครับให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใส่ไปได้เลยนะครับอันแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะให้ทุกคนใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับถ้าใส่ประมาณนี้นะครับมันจะโคตรดีนะครับทุกคนและเข้าหัวโคตรง่ายนะครับเนาะสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับก็เป็นมองรอบๆนะครับเนาะทุกคนต้องเข้าใจคำสั่งด้วยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันใช้ไว้อะไรนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างมองรอบนะครับเอาไว้ปัดขึ้นปัดสัวไม่ใช่ปัดสัวนะครับเนาะปัดขึ้นปัดหัวแล้วก็มีทางด้านของปัดซ้ายปัดขวาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะไว้ดึงหัวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วนกล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่แบบว่าเรากระโดดมาแล้วติดมากับปืนนะครับเนาะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ one shot อะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่า scope red dot นะครับเนาะจะได้เข้ามาช่วยเรานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับก็เป็น scope ที่ไม่มี scope นะครับเรียกได้ว่า scope ที่ติดมากับปืนนะครับเนาะอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดีแน่นอนนะครับเนาะให้ทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้เลยนะครับทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่าหลุดจาก scope ไปแล้วนะครับเนาะเราต้องได้ scope คูณสองเข้ามาช่วยนะครับเนาะหรือว่าปืนปืนนั้นใช้ได้แค่ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็น scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้เลยนะครับทุกคน สำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าทุกคนไปลองแล้วกันนะครับว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับก็มาติชมกันได้นะครับไม่ใช่ว่าพี่ว่าดีทุกคนจะมาว่าดีตามอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเอาไปใช้กันดูก่อนนะครับถ้าดีค่อยมาคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับลำกล้อง sniper ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะมุมมองฉลาดถ้าเปิดนะครับให้ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแต่ถ้าปิดนะครับก็ให้ปิดเป็นศูนย์ไปเลยนะครับเนาะในจุดนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดและดีที่สุดในตอนนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหรือว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตั้งค่าที่หลายๆคนมองข้ามนะครับเนาะในช่องพี่นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละตั้งค่านะครับเนาะก็คือดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันไหนไม่ดีไม่แนะนำนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเอาไปแบบฟรีๆเลยนะครับทั้งๆที่พี่ test หนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นการควบคุมนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope อันที่สามให้เปิดอันที่สี่ให้เปิดอันที่ห้าให้เปิดอันที่หกให้เปิดอันที่เจ็ดให้เปิดที่แปดให้ปิดแล้วก็อันที่เก้าให้เปิดนะครับเนาะให้ทุกคนเปิดปิดตามนี้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือสามารถตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มกันบ้างนะครับสำหรับขนาดปุ่มนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือหน้าจอที่แบบว่าเล็กๆนะครับตั้งอยู่ที่สิบเก้านะครับเนาะมือถือที่แบบว่าหน้าจอกลางๆนะครับตั้งอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับและมือถือแบบว่าตั้งอยู่ที่หกสิบเก้านะครับเล่นใน iPad หรือว่าเล่นในคอมนะครับก็ตั้งอยู่ที่หกสิบเก้าได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มตามนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับกราฟิกแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างนะครับก็ แนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามือถือแรงนะครับเนาะตั้งเป็นระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง ดี พี ไอ มีแถมให้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้ง ดี พี ไอ แล้วกันนะครับเนาะถ้าคนที่อยากตั้ง ดี พี ไอ นะครับสำหรับตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับและสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้ง ดี พี ไอ ก็แล้วกันนะครับเนาะ ดี พี ไอ iOS ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง ดี พี ไอ นะครับน้องก็จะมีตามนี้ให้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากตั้งนะครับแต่ไม่อยากตั้งก็ได้ผล test มาได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีนะครับเนาะสำหรับผล test มานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ test ออกมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่า หนึ่งหนึ่ง กับ clan อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ละคนใน clan พี่เรียกได้ว่าดึงหัวเป็นกันทุกคนนะครับเนาะและตั้งใจเล่นมากๆด้วยนะครับทุกคนแต่ก็ตั้งค่าของพี่ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับถ้าอีกได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย